สวัสดีครับ
อายุสิบเจ็ดปีพี่น้อง พี่เปา
ไอ้พวง
พี่เปา
เรื่องลูกเขยเจ้าเดี๋ยวเบิ่งลูกสาวเจ้า
น้องลีน่า
เฮ้ย มาถ่ายหนู ไปถ่ายอย่าลีน่าก่อน
นี่น้องมาออดิชั่นใหม่
สวัสดีค่ะ
ลูกสาวแม่พวงเองไปเบิ่งกัน
เอาเมื่อวานนี่เตที่เขาวิดีโอคอลคุยกันนั่นเดกับอันแม่แม่อัน
พี่เปายังไม่ได้
แม่ก้านไง ยังไม่เห็นสวัสดีค่ะอุ้ยมาเป็นพิงกี้ ไม่น่าคล้ายพิงกี้มากเลย แม่หนูขอโสมสักขวดหน่อยค่ะหนูหนูไม่สื่นค่ะไปอีหล่าใส่เบิ่งคือมีไม้ดีแท้ลูก ไม้อีหยังป๊าด
ฝากฝากลูกสาวแม่พวง
คำคูณโมมี่ Official ค่ะ
ไม่ไงพวนเอ้ยไม่ไงพวงเจ้าคือเอาแตะฝรั่งมาแท้
เอาแม่กับฝรั่งไหนเนี่ย
เจ้
แม่กับฝรั่งดอง
ป๊าดสวยแท้
อันนี้ดองนะ
เอาลองเพลงให้พี่ฟังจากเพลงแน่เร็วๆพี่บ่คันได้ฟังนะหมู่
เกินเนาะค่ะเนาะ
จ้าจ้า
ไม่ลูกใส่ไม่ลองเลยลูกไม่
ป๊าดฝรั่งลาวหมดเลยตัวเนี้ย
บลูทูธอยู่แล้ว
แม่ง
สาวยโสธรใจหำหอนยืนน้ำตาไหลเคยเดินเคียงอายปีกลาย งานบุญบั้งไฟวิมานส่วนแทนแงนเบิ่งองค์นาคงคันคาก แต่บ่เห็นแฟน อยากผูกหัวใจ ใส่บั้งไฟแสน ตกลงดินแก่น เดใจพังพัง
อุ๊ยแต่อย่างเดียวคือเกลียดเกลียดไม้มากเลยเนี่ย ไม้ช่องไหนเนี่ย
เปลี่ยนไม้ไหมลูก
อ่าน้องยังเกาะ
น้องลีน่าค่ะ
ลีน่าอายุเท่าไหร่ลูก
สิบเจ็ดปี
สิบเจ็ดปีเออ
ไม่ได้นะคะ
เลือกมาสมัคร
โอ้หนูหนูเคยมาแล้วค่ะเทื่อนึงหนูหนูเคยมาเบิ้งไว้แล้วอะค่ะ
อีหลาสิมาออดิชั่นบ่ลูกมานี่
แม่ค่ะ
อ๋อมาหาพ่อโจ
ว่าจะจบ
รับเลยค่ะพ่อโจรับเลยค่ะ
สายลม
รับเลยค่ะ
พากันเฮ็ดงานเลย
โอ้ทั้งสวย
เอาไว้นี่ล่ะฝรั่ง
เสียงก็ดี
อีหลาก็เป็นลูกครึ่งกันบ่ลูก
แม่ก็ต้อง
ใช่ค่ะลูกครึ่งเยอรมัน
อันนี้เยอรมัน อันอิหยังก็โซเฟีย
ตาหอยเด้อ
อังกฤษ
อังกฤษ
โซเฟียมานี่กันนะเร็วๆอุ้ยมาเรียนเทียบความสวยกันแน่นอนเฮ้อ
ต่อมานี่ลูก น้องเจ้าแหล่ค่ะ
ว่าบ่ได้ว่าหรอก อันฝรั่งดองกับฝรั่งอันบวย <laughs> มีไหมนี่พี่น้อง
สวัสดีค่ะสรุป
โอ้ยฝเดี๋ยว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 
เดี๋ยว
เดี๋ยว
น้องน้องออดิชั่นอยู่พุ่น
ฝรั่งอันฝรั่งอันนี้ว่าภาษาอังกฤษเป็นบ่
เว้าตะเล่าค่ะ
นี่ว้ายฝรั่งปลอมอีกแล้ว นี่แต่ฝรั่งปลอมเอาเอียงล่ะเราว่าทางคุณ
ออดิชั่นแล้วค่ะ
เออ
นี่นี่นี่เอาไม่ไม่ไม่ไปให้น้องเอาไป
มันถ่ายเด็กไม่ได้มันถ่ายเด็กเยอะไม่ได้มา อ่า
น้องกำลังออดิชั่นอยู่
มิแต่อัน มิมิแต่ฝรั่งปลอมพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวต้องฟังแบบเต็มๆเนาะร้องใส่ไมค์บน
เออ
โอเคโอเค
เวทีคืนนี้นะคะฝาก เอฟ ซี เด้อพี่น้อง
เตรียมตัวเตรียม
ผ่านไม่ผ่านแล้ว
พูดพูด
น้องออดิชั่นอยู่ข้างหลังเขาคุณ
เอฟ ซีตัดสินคืนนี้
เถอะ
ใช่ปะห้องไหนพาเหรอ
ให้ผ่านแล้ว
ห้องไหนพาเหรอ
สวยครับสวยเนาะ
นั่น
สวยเสียงดี
เออ ใส่สุดขึ้นกับโซเฟียโลดเปียงล่ะช่วงอันอันนี้แหมช่วง
ไม่ได้นะแม่เอาชุดมาหมดแล้วนะ
คอนเสิร์ตนะแหม น่ะก็ทำไมล่ะก็ใส่ไปเลย
แป๊บเดียวได้เลยนะ
เป็นดาราก็ได้นี่นะ
ขอพระโจ
ต้องให้พี่เข้าไปอยู่สาวน้อยลำ
ขึ้นเลย
เป็นนางแบบด้วยนี่
เพลินโชว์กับหนูนะ
โอ้ยอยู่นี่ก่อนลูก
อืม
อยู่นี่ก่อนมาท่านได้ปิดวงอยู่
ไม่ต้องห่วงชุดแม่มี
แต่ว่าเดี๋ยว ฝากก่อนแม่
อืม
แดงจุงคุงอยู่
ขอที่ซื้อมาใจเนี่ย
เอ็มวะ
อุ้ยอยากเห็นน่ะ
เขาซื้อมาใจ
เนี่ย
เข้มเข้มฝากบอกคนนี้เด้อ
นี่นะบ่ต้องแต่งอีหยังหลายแหม่สู คิวกับแม่เราอ๋อ อันนี้ฝรั่งดองอันนี้ฝรั่งแซ่บวย
ไม่อันนี้ อันนี้เดี๋ยวต้องรอเขาเป็นสาวก่อน
เป็นแล้วนี่เป็นแล้วปีหน้าก็ยัน
ผู้ใดว่าน้องบ่เป็นสาว
เป็นหน้าก็เป็นสาวพร้อมประกวดแล้วตอนนี้
พี่นาก็มอหนึ่งอ่ะเด้อ
ชิ
ไปยังเกาะ
เป็นลิง
เป็นลิง โซเฟียจักปีก่อนโซเฟียสิบเอ็ด
อ่ะโอเคพี่น้องเดี๋ยวฝาก
สิบสอง
สิบสองแล้ว
กำลังใจให้กับน้องลีลีน่าเหรอ
ใช่ค่ะ
ลีน่ากับโซเฟีย
อ่ะส่งกำลังใจให้กับน้องลีน่าคืนนี้
เยอรมันกับอังกฤษพี่น้อง ยุโรปกับสหราชอาณาจักร
หนูหนูมาอย่าตกลูก
<laughs> เฮ้ยคือจังเพิ่นมีไหมดิตานายแท้เนาะพี่น้อง
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
อันนี้คุณแม่บอกครับสวัสดีครับนี่นี่คุณแม่เพิ่น มาแม่ก็อยู่ร้อยเอ็ดคือกันบ่
อยู่ยโส
ยโสอันนี้สาวยโสบ่นี่ลูกอ๋อว่ามันอยู่ร้อยเอ็ด
อำเภอกุดชุม
ว่ามันสิเป็นร้อยเอ็ดเพชรบ้านแพงซะดอก อยู่กุดชุม กุดชุมยโสโอ้เมื่อบัดดีนี่บ่เคยมานี่มันอยู่อยู่ไกลแท้แม่พวง
ฮะ
บ่เคยมาจักเทื่ออำเภอนี่บ่เคยได้ยินจักเทื่อนี่หมอก็รู้ว่ามีอำเภอเมืองดี
พ่อไม่เอาดีว่าไก่จ้ะแม่เที่ยวมาเรียนมันหน่วยอยู่บ้านนี่เด้อ
ข่อยคือขี่รถมาราธอนแท้มื้ออื่นข่อยไปวังหินอีกสองร้อยโลพู้น ปื๊ดถ้าแต่หาแต่เงินเติมน้ำมันล่ะพี่น้องเอ้ย ครับ
แม่ไม่อยากพาว่าไปกรุงเทพค่าน้ำมันเท่าไหร่
เออ เนาะ
พี่เป่าเบิ้ง
อันนี้ขนาดว่าถ้าได้เต็มเต็มสาวเลยนี่หัวก็สิบเจ็ด ป๊าด
ซื้อมาเพื่อให้เด็กเต็มสาวเนาะ
แม่นถ้าได้ยี่สิบเฮ็ดจั่งใดไว้อยู่บัดนี้ แม่
เป็นน้องพี่อายอยู่ปีหนึ่งพี่อายสิบแปดปีลูกสาวแม่พวง
เอาอีหล่าคือว่าไปแคสนะลูกคือว่าไปแคสงานแคสหยังสิไปอยู่อยู่เนาะไป
เอ้า
ไม่จะแคสดาราก็ได้อยู่แล้ว
อยู่
ก่อนจะแคสเราต้องมีผู้สนับสนุนก่อน
เนี่ยแคสได้ไม่ใช่
ใช่ไม่เอาไปแคสงานไงแบบซูเปอร์โมเดลอะไรอย่างเงี้ย
ปกติเป็นแบบนางนพมาศนางงามแถวบ้านอะ
บ่อีหล่าเราไปแคสแบบขั้นวงการบันเทิงเลยแหมบ่บ่บ่เอานำนางงามนางบ้านจั่งซี้นะ
อืม
เนี่ยได้อยู่นะเนี่ย ไม่ได้แต่ต้องไป acting อีกไง ใช่นางคือเขาได้อยู่แล้วนะคือรูปร่างอิหยังเขาได้อยู่เขาได้เบิดแล้วล่ะ แม่น แต่คือมักหมอลำจั่งซั้น
กินข้าวกับหยังไปล่ะ
ก็จะคือมักหมอลำจั่งซั้นลูก
แม่เป็นหมอลำค่ะ
แม่ก็เป็นหมอลำติ
แม่นค่ะ
แม่เป็นหมอลำเด้อจ้านั่นแม่หน่อยนั่น
อ๋อแม่เป็นหมอลำแม่ก็เลยพาลูกมานี่
ลูกก็เลยได้ฮอยแม่
ได้ฮ้อยแม่ อืม
นี่สเต็ปเดียวกันเลยกับแม่พ่วงพอแม่พ่วงกับเป็นหมอลำ
ถ้าสมมุติว่าอยู่นี่ก็ส่ำวงการบันเทิงล่ะลูก เราอยู่ตรงหลังเวทีนี่ปุ๊บนะฮะ มันก็คล้าย คล้ายคล้ายว่ามันเป็นบันไดสู่ต่อยอดหลายหลายอย่าง มันแล้วแต่ เอาง่ายง่ายว่ามันแล้วแต่บุญแต่วาสนา บ่แม่นว่าทุกคนเป็นลูกครึ่งเป็นฝรั่งก็จะแบบขึ้นได้ทุกคนเนาะ มันก็แล้วแต่บุญวาสนาอีกคือเก่า แม่น มันนำพา มันก็สิพาเราไปเองล่ะ
โซเฟียป้ามึงอย่าอุ้มน้องมึงไปเด้อลูกเด้อ
เออ
ฝากไปเด้อค่ะ เอา
อันนั้นลูกผู้ อ้าย
รับบ่รับกะ เดี๋ยวถามเบิ่งบอสโจอีกเที่ยนึงนะคะพี่น้องว่าเพิ่นสิจังใดนะคะ
อลิส แต่ว่าถามพ่อ พ่อโจ เดี๋ยวพ่อโจกลับมาแล้วล่ะ
แม่นแม่นแม่น
แม่น
พอโจกำลังมาตอนนี้ทุ่มนึงอ่ะ
เอาพี่น้อง
เหงาดอกข้อยเดินทางแต่ละมื้อก็ได้อีหลี
อุ้ยผู้ดีผู้งามค่ะ เออ
อืม เบิ่งซุมุมก็ตาหาผู้รักตารัก
ถ้าเบิ่ง บอสโจอีกเที่ยนึง
ลีน่า ลีน่า อยู่วงเราก็มี มีน้อง อั่น ลียา ลียา โนนี่ นีโน่ นีน่า <laughs> ลำเพลิน ลำแพน โซเฟีย ลี ลีน่า โอ้ย มีแต่ฝรั่งพี่น้องเอ้ย สาวน้อยมีแต่ฝรั่ง พู้นฝรั่งหนึ่งก็เอาหมอนมาอีกแล้ว ไปเอาหยังมาอีก ยาแม่
ป้าปักป้าปักอีหยังบุ้ยหันได้โอ้อะไรนี่ไม่อีกล่ะ
มาอีกแล้วติ อันเก่าขนลงเรือนเบิดไป ไปลูก อ่ะ อีหล่าไปพักผ่อนไป
ไม่ค่ะไม่
ไม่ค่ะ โอ้ ไมค์อะไรวะ งงมากเลย ไมค์ไม่มีไมค์
ไปละค่ะ
ไป บ๊ายบายจ้า โอเคครับพี่น้อง พ้อกันใหม่นะครับ เดี๋ยวสิไปพ้อกันตอนกับพ้อกับบอสโจเนาะพี่น้องเนาะ